ครับและวันนี้ ทางแกงเห็ดเพื่อสุขภาพของเราก็ได้พามาดูร้าน ทะเลทอดนะฮะก็จะเป็นพวกปลาแกะปลาทะเลที่ทอด นะดูนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกปลาอยู่เยอะเลยแล้ววันนี้ก็ขายพอขายดีแล้วก็ ปลาก็หมดไปเยอะเลยจะมีพวก ปลาจระเม็ดปลาทับทิม ปลานิล นะฮะ แล้วตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่นิดเดียวเองเพราะว่า วันนี้ คนเดินเยอะก็ขายดีหน่อยดูนะนี่มีนี่คือปลาแกะปลาแกะก็จะเป็นปลานิลที่เขาแกะเรียกว่าเขาเรียกว่าข้าวปลาแกะ ดูนะนี่คือข้าวปลาแกะก็จะเป็น เป็นแกะไม่มีก้างนะเป็น ข้าวหอมมะลิแล้วก็โปะด้วยปลานิลที่ทอด กำลังดีกำลังนุ่มเลยแล้วก็จะมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มพริกน้ำปลา นี่มันก็จะเป็นคู่กันลักษณะอย่างนี้ รสชาตินะทอดใหม่ๆอร่อยมากนะข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิ ดูนะฮะนี่ก็จะมีเหลืออยู่ ไม่กี่กล่องละ กล่องหนึ่งก็แค่สามสิบห้าบาทเอง นี่เป็นที่นิยมมากเลยตอนนี้คน ส่วนมากคนก็จะชอบเพราะว่ามันหากินง่ายมันไม่ต้องไปทำอะไรมาก ซื้อไปสามสิบห้าบาทก็ได้กินละ ดูนะฮะดูหน้าตา อ่าดูนี่เป็นหน้าตาอย่างนี้ ดูหน้าร้าน ส่วนปลานี่จะเป็นปลากระพงขาวนี่ทอดเป็นตัวตัวหนึ่งนี่ ทอดเสร็จแล้วก็จะตัวละร้อยเจ็ดสิบบาทและ ส่วนนี้คือปลาทับทิมทับทิมทอด ไม่ใช่ปลานิลนี่คือปลาทับทิม ตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาท ทอดขึ้นมาใหม่ๆนะฮะดู นุ่มกรอบอร่อยดี โอเคนะฮะเดี๋ยวก็แค่นี้ก่อน